สำหรับท่านเจ้าของรถเก๋งนะครับผม วิธีเลือกยางของท่านจะต้องเลือกจากอะไร เดี๋ยววันนี้เรามีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมโฮปจากร้านยาง MTC พิษณุโลกครับ เราให้บริการเปลี่ยนยางรถยนต์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรกและระบบช่วงล่างครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาแชร์หนึ่งในวิธีการเลือกยางรถยนต์สำหรับรถเก๋งนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ก็ในส่วนของรถเก๋งเนาะ วิธีเลือกยางนะครับ ปัจจัยที่เราคำนึงถึงคือ ความเร็วที่ท่านใช้ขับขี่ครับ เพราะว่ารถเก๋งเนาะปกติก็คือต้องวิ่งบนถนนดำอยู่แล้ว ไม่ค่อยมีใครเอารถเก๋งไปลุยป่าเท่าไหร่ใช่ไหมอาจจะมีบางคันที่แต่งไปลุยนะ <laughs> แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะวิ่งบนถนนดำเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคำนึงถึงคือในเรื่องของ ความเร็วครับอ่าซึ่งโดยปกติถ้าแบ่งเป็นแบบ หมวดใหญ่ๆเลยนะ ก็จะมีอยู่ สอง ประเภทนะครับ ก็คือยางแบบ High Performance หรือบางคนเรียกยางแบบ Sport เนาะ กับยางแบบเอ่อ Comfort นะครับ แบบนุ่มเงียบหรือว่าแบบ Eco อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งวิธีการก็คือถ้าเกิดท่านเป็นคนขับเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบ่อยๆ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า ประมาณนี้นะครับ ยางที่เราแนะนำให้ท่านนะครับ ก็คือยางแบบสปอร์ตครับ ซึ่งถ้าเป็นของ Maxxis เนาะก็อาจจะเป็นลายดอกเอ่อ เอช พี ไฟว์ อย่างนี้นะครับผมนี่ หรือว่าเป็นตัวลายดอก iPro นะครับ ที่อยู่ตรงนี้ข้างหลังเลยนี่ iPro อ่านี่นะครับ โอเคก็จะเห็นได้ว่าตัวลักษณะดอกยางเขาเนาะ จะเป็นดอกแบบค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็ถ้าเกิด เปรียบเทียบกับยางอีกประเภทหนึ่งยาง comfort ยาง eco หรือว่ายางนุ่มเงียบเนาะอันนี้ลายดอกเขาจะละเอียดกว่าเช่นถ้าของ Maxxis จะเป็นอย่างนี้นี่ ก็จะมีอย่างเช่นตัว เอ็ม เอ พี สาม นี่ เอ็ม เอ พี หนึ่ง เห็นไหมครับดอกดอกเขาจะละเอียดนะ แต่ว่าก็ไม่เสมอไปนะ เพราะว่า Maxxis มีรุ่นใหม่เข้ามาเป็นตัว เอ็ม เอส สอง นะครับ ซึ่ง เขา confirm ว่าตัวนี้เงียบจริงเนาะแต่ถ้าเกิดผมดูเผินๆเหมือนดอกแบบ High Performance เหมือนกันนะ ตัวนี้เหมือนดอกแบบสปอร์ตเลย เน้นความเร็วอ่ะจุดเด่นแต่ละอัน ในส่วนของยางแบบ High Performance แบบสปอร์ตนะครับ ที่เน้นในเรื่องของการขับขี่ด้วยความเร็วเนาะจุดเด่นก็คือระยะเบรกที่สั้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการควบคุมรถเนาะจะสังเกตได้อ่ะดูจากลายดอกเขา จะเห็นได้ว่าลายดอกด้านข้างเขาเห็นไหมมันจะใหญ่เนาะทั้งสองด้านเลย เพื่อในในเรื่องเพื่อช่วยในเรื่องของการควบคุมรถนะครับผมเนาะแล้วก็ในเรื่องของระยะเบรกที่สั้นนะครับ แต่ ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะมี ยางประเภทนี้จะมีเสียงรบกวนเนาะก็คือเวลาเราขับไปเนี่ยจะได้ยินเสียงลมเลยโดยเฉพาะรถเก๋งเพราะรถเก๋งเนี่ย ตัวท้องรถเขาอยู่ใกล้กับพื้นเนาะเพราะฉะนั้นจะมีเสียงรบกวนเข้ามาได้เยอะนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับนี่พวกยาง comfort จุดเด่นก็คือ เสียงรบกวนที่ต่ำนะครับถ้าพวกนี้นะเพราะว่าดอกเขาละเอียดนะครับผมเนาะ ทำให้เสียงรบกวนเขาไม่สูงนะครับแต่ว่าไม่เหมาะกับการขับเร็วนะครับเพราะว่าพวกระยะเบรกพวกการควบคุมรถเนี่ย ก็จะสู้ไม่ได้เนาะอาจจะมีอาการแบบหลุดๆอย่างที่เขาจะคุยกันเนาะว่าเออเลี้ยวไปแล้วหลุดอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นยางแต่ละประเภทเหมาะกับใครอ่าถ้าเป็นแบบ สปอร์ต เหมาะกับคนที่ไปต่างจังหวัดบ่อยๆเนาะหรือว่าเซลล์ที่ต้องวิ่งรอบ ต้องใช้เวลาแบบต้องการทำความเร็วเนาะ ส่วนในยางแบบ comfort แบบนุ่มเงียบแบบ eco เนาะอันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่เน้นใช้งานในเมืองนะครับเช่นรถคุณแม่บ้านรถน้องๆนักศึกษาเนาะที่ ไม่ได้ไปไหนต่างจังหวัดบ่อยๆนะครับเราเน้นในเรื่องของความสบายในการขับนะครับผมนี่ แล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของวิธีเลือกยางรถเก๋งครับ สนใจใช้บริการนะครับติดต่อเราได้ที่ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดเก้าสาม แปดแปดหกหก ครับหรือที่ ไลน์ แอท เอ็ม ที ซี ไทย หรือว่าทักมาทางหน้าเพจก็ได้นะครับอยากทราบราคายางราคาน้ำมันเครื่องราคาผ้าเบรกเราจะมีทีมงานคอยช่วยตอบคำถาม สำหรับท่านที่มองหาศูนย์บริการยางรถยนต์ที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของคุณอยู่ พวกเราจะรอคุณอยู่ที่ร้านนะครับที่ร้านยางสีส้มๆข้างๆโกลบอลเฮาส์สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ